ไมค์พิรัชต์ระบาย โดนสังคมตราหน้าว่าไร้ความรับผิดชอบ ตกเป็นประเด็นดราม่าทันที เมื่อพระเอกอินเตอร์ไมค์พิรัชต์เดินเรื่องยื่นศาลขอปกครองบุตรร่วมซาร่าคาซิงกินี ย้ำไม่อยากเป็นพ่อที่จ่ายแค่เงิน ซึ่งหลังจากกระบวนการดังกล่าวก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ชาวเน็ตไปสองทิศทาง ทั้งให้กำลังใจและเหน็บแนมว่าลืมไปหรือเปล่า หากย้อนกลับไปเป็นฝ่ายไมค์ที่ขอตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกด้วยซ้ำ คืบหน้าล่าสุดหนุ่มไมค์ได้โพสต์อินสตาแกรมระบายความในใจผ่านแคปชั่นอันยาวเหยียด เราจะมาสรุปและอธิบายสั้นๆให้เข้าใจกัน ในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ วันที่ซาร่าแจ้งผมเรื่องลูกบอกว่าเธอท้อง ผมก็ยินดีรับตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกแล้ว แต่ณเวลานั้นมีเหตุการณ์แปลกๆระหว่างซาร่าและไมค์ทำให้ไมค์ไม่สามารถเชื่อเขาได้อย่างสนิทใจ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งซาร่าก็คิดว่าตรวจก็ดีเหมือนกันจะได้เคลียร์ ในส่วนเรื่องของค่าใช้จ่าย ไมค์รับผิดชอบมาโดยตลอด ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยก็จ่ายหมด จนถึงตอนนี้จ่ายไปเกือบ สิบ ล้านบาทแล้ว รายละเอียดค่าใช้จ่ายเช่น ค่าเทอม ค่าพี่เลี้ยง ค่าคนขับรถ เงินเดือน คอนโดอยู่ฟรี ในส่วนของเรื่องเซ็นรับรองบุตร ไมค์บอกว่าอยากเซ็นรับรองบุตร แต่ซาร่าบอกรอให้น้องโตก่อน แล้วค่อยให้น้องตัดสินใจว่าไมค์ควรเป็นพ่อของน้องหรือเปล่าด้วยตนเอง โดยไมค์ได้บอกว่าที่ไปยื่นต่อศาลไม่ได้จะไปพรากลูกออกจากอกแม่ แต่ยื่นคำร้องขอเพื่อใช้สิทธิอำนาจปกครองร่วมเท่านั้น มิใช่สิทธิในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว เพราะตอนนั้นไมค์โดนกีดกันไม่ให้เจอลูกและคิดถึงน้องแม็ก โดยไมค์ได้บอกว่าผมไม่ได้แค่อยากเป็นพ่อที่จ่ายเงิน ผมอยากอยู่ในช่วงชีวิตของเขา ได้เห็นเขาเติบโต อยากเป็นพ่อที่ดีของลูก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ